ดีครับผมลัคนาสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะทำนายยังไงเราก็ยังต้องขายคอร์สของคุณครูกุ้งอยู่นะครับครูกุ้งหลุมเดิมของจริงนะครับพาไปดูหลุมดำเชื่อมเฉาะเชื่อมเชื่อมเฉาะจิตอืมเนาะหลุมดำเชื่อมต่อจิตเฉาะจิตอืม ไม่รู้ครูกุ้งไปเฉาะมาปะวะอ่ะเนาะเพราะฉะนั้น <laughs> ติดต่อได้หลังไมค์นะโอเคขายคอร์สให้เรียบร้อยแล้วนะครูกุ้งอ่าลัคนาสุดท้ายครับผมลัคนาธนูนะครับผมลัคนาธนูที่เราจะทำคลิปนะครับอ่าสิบสี่มีนาจนถึงประมาณสิบสามเมษายนนะครับผมช่วงนี้คนลัคนาธนูจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของคนลัคนาธนูกันเลยนะครับผมในช่วงเวลาของสิบสาม เนาะสิบสามเมษายนสิบสี่มีนาจนถึงประมาณสิบสามเมษายนรูปดาวอย่างที่บอกนะครับบอกว่าเดือนนี้เนี่ยมันแบ่งออกมาเป็นแค่สามเฟสเท่านั้นเพราะว่ามีดาวที่เคลื่อนโคจรอยู่แค่สามดวงเท่านั้นนั่นคือดาวอาทิตย์นะครับเคลื่อนวันที่สิบสี่จนถึงสิบสามเมษายนเป็นอุจจาวิลาสเข้าเรือนไหนครับคนลัคนาธนูตั้งไว้นี่มันไปเข้าเรือนพันธุนะครับจากสาชะคนรอบข้างไปเป็นพันธุจะบอกว่าของคนลัคนาธนูเองเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากมายยกเว้นในตัวเนี้ย มนุษย์อยู่ที่อยู่ในเรือนอริมันก็คือคำเก่าคำเก่าเจ็ดปีไม่รู้มันจะโผล่มาเมื่อไหร่นะครับมันอาจจะโผล่มาในช่วงแรกก็คือช่วงแปดมีนาแล้วก็ช่วงสิบแปดกรกฎาคมอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่แรงที่สุดนั่นก็คือช่วงขององศาตากลางเกิดต้องไปดูครับว่าองศาตากลางเกิดคุณอยู่ตรงไหนช่วงองศานั้นมันก็คือเป็นช่วงที่แรงที่สุดนะครับดาวมฤตยูเองอยู่ในเรือนของอริใช่ไหมก็ตอนนี้ก็อริหมดเลยแล้วก็อริมาที่สหัชชะเพราะฉะนั้นการบาดหมางกับคนรอบข้าง นะครับมันยังเป็นอยู่ตรงนี้หมดเลยมันจะอยู่ในช่วงของนวางที่สอง อริอริอุปสรรคอุปสรรคเรื่องอะไรอุปสรรคเรื่องเกี่ยวกับสหัชชะคนรอบข้างญาติพี่น้อง สหัชชะส่วนใหญ่จะแปลความว่าพี่น้องแล้วก็ คนสนิทรอบข้างเราคนรอบตัวเราเนาะคนรอบตัวเราได้แก่ใครครับป้าข้างบ้านเพราะเป็นเสาเสาสหัชชะนะครับ เพราะว่าศูนย์มาอยู่ตรงนี้อริแล้วเข้ามานวางเจอใครเจอศูนย์หก อ่าศูนย์หกศูนย์เจ็ด เจ็ดคือป้าข้างบ้านหกคือดารานักร้องคนหน้าตาดีโอ้ย อ่าอย่างนั้นธนูก็มาบาดหมางกับคนหน้าตาดีใช่ป่ะอ่า ในสหัชชะอาจจะบาดหมางเรื่องอะไรเรื่องการเงิน อาจจะบาดหมางเรื่องอะไรเรื่องของความเชื่อใจเพราะเสาคือความเชื่อใจคือเรื่องของ ความไว้เนื้อเชื่อใจเรื่องของความรอบคอบเรื่องของการ อะไรอ่ะ หวาดระแวงใช่ป่ะเพราะนั้นมันก็จะมาเป็นศัตรูกับสหัชชะคนรอบข้างป้าข้างบ้านสุขก็คือพวกทำงานเกี่ยวกับเรื่องของหน้าตาเอ่อพวกทำทำหน้าอืมเนาะพวกทำหน้าพวกทำสวยเพราะนั้น ธนูช่วงนี้ทำสวยได้ไหม ไม่ได้ อย่าไปทำกับเพื่อนนะอย่าไปเป็นร้านเพื่อนนะอืมเพื่อนทำเปิดร้านเสริมสวยอยู่ อย่าไปอืมอย่าไปธนูขอร้องเนาะเพราะหกเจ็ดเป็นสาชะโอ้ยเธอฉันบอกให้ไดเซ็ตหน้าม้าเอ้า นี่ทรงไออืมเนาะกูไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาทรงอะไรกันเนาะทำไมออกมาเป็นแบบว่าโอ้ยซาร่าล่ะอืมอ่าประมาณนั้นเนาะจะเอาหน้าม้าเตอะอืมหน้าม้าแบบอะไรนะ ดาราชื่ออะไรวะเออทำไมออกมาเป็นซาร่าโอ้ยตีโป่งออกมาอย่างนี้โอ้ยยังกับพยูนอืมเนาะ ไม่ใช่หน้าเนี้ยอยากได้อยากได้ทรงเนี้ยอืม อยากได้ทรงเนี้ยอืมมึงทำออกมาเป็นหน้าม้าอย่างเงี้ยอืมเนาะอ่ะเนี่ย ร้านเพื่อนอ่ะไปทะเลาะกันที่ร้านเพื่อนประมาณนั้นเนาะศูนย์หกเจ็ด นอกจากไปทะเลาะร้านบ้านเพื่อนแล้วอาจจะเป็นเรื่องของการเงิน ได้ไหมหกเจ็ดมีเงินเข้ามาจริงรักเพื่อนอะไรให้เพื่อนยืมไปสวยเพื่อนไม่เอาเงินคืนมาให้มึงอ่านะครับเพราะหกคือเงินการเงินความรักถูกไหมลงสาชะคือเพื่อนเพื่อนมาของเงินยืมเงินแต่เป็นหกเจ็ดยืมแล้วไม่ได้คืนอืมยืมแล้วไม่ได้คืนนะช่วงนี้ตอนนี้อยู่ตรงนี้ยังไม่ได้คืนเงินนะครับแล้วอังคารย้ายเข้ามาแล้วนะสิบห้ามีนาจนถึงยี่สิบสามเมษา ย้ายเข้ามาอังคารเคยได้ยินไหมสุขผักหวานอังคารรับเอา เออ มึงนั่นแหละ <laughs> นะครับสุขปากหวานสุขอยู่ที่ใครอยู่ที่สหัชชะเพื่อนมันปากหวานอังคาร มาจากใคร <laughs> เฮ้ยมาจากพิจิกว่ะผิดผิดผิด <laughs> ไม่ใช่ นึกว่ามาจากธนูอังคารมาจากใครอ่ะ อังคารก็มาจากตรงนี้ไง นี่อังคารก็อยู่ตรงนี้บริวารนั่นแหละมาจากไหนอีกดวงหนึ่ง อังคารอังคารอ่ะมาจากวินาศเพราะฉะนั้นธนูมีอังคารในเรือนเกษตรบดีมาจากปุตตะและวินาศ มักจะเกิดความวินาศจากบริวารของคุณย้ายเข้าสู่ในเรือนของสหัชชะ นี่การทำนายแต่ละลัคนามันไม่เหมือนกันเลยนะอืมนะครับเพราะว่าเราก็ชี้ประเด็นแต่ละประเด็นไปเนาะการทำนายก็จริงๆโหราศาสตร์เป็นอะไรที่แบบสนุกนะทำนายไปเนี่ยคุณจะเห็นว่าถ้าสมมติวันนี้คุณดูสี่ลัคนาเนี่ยคุณจะเห็นผมไม่ได้ทำนายเหมือนกันหมดเลยนะครับมันแล้วแต่หัวสมองมันจะวิ่งไปนะไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่หัวสมองผมมันจะแบบว่ามองดาวแล้วก็พูดไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันประมาณเนี้ย ก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องของการยืมเงิน คนยืมเงินแล้วไม่คืนแล้วเราก็เป็นสุขปากหวานอังคารรับเอาเราก็เลยรับเข้าไป รับอะไรไปรับมาจากบริวารวินาศไปเพราะนั้นอย่าให้ยืมเงิน เพราะว่ามันมาแบบรวดเร็วเป็นหกเจ็ดแปดก๊กโจรเข้าสู่เรือนสหัชชะมาปล้นเรานั่นเองนะครับประมาณนี้เสร็จแล้วมนุษย์ยูอย่างที่เมื่อกี้บอกเนาะมันก็มีผลต่อสหัชชะอยู่แล้วมันมาจากไหนมาจากอลินะครับดาวพฤหัสมาจากปุตตะใช่ป่ะบริวารเราเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีความรู้ใช้ความรู้ความสามารถเป็นกัลยาณมิตรอะไรก็ได้ที่มาเป็นพฤหัสหรือว่าเรามีลูกที่กำลังเรียนอยู่แล้วลูกเองเป็นพฤหัสราชาโชคก็แปลว่าลูกเราได้ตำแหน่ง ลูกเรามีที่เรียนนั่นเองพฤหัสอยู่ตรงไหนครับอยู่ในกัมมะอยู่ในลาภะแล้วก็อยู่ในวินาศะนะครับเพราะนั้นถือว่าถ้ามันเป็นปุตตะน่ะมันเป็นเรื่องของบริวารบริวารตอนนี้เป็นกัมมะให้เราจัดการบริวารเป็นลาภะความรู้ความสามารถให้เราจัดการมาเป็นลาภะลาภผลให้เราและบริวารอาจจะวินาศต่อเราในช่วงสุดท้ายเนาะก็อาจจะเป็นเรื่องของปุตตะแล้วทำให้เกิดอะไรเกิดความวินาศก็อาจจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียหรือทำให้เกิดความชะงักงันของการทำอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลบริวารตัวนี้ด้วยในช่วงสุดท้ายที่มันเข้าวินาศหรืออาจจะบอกว่าอ่ะลูกได้ไปเรียนที่ไกลผู้ใหญ่ที่มาคอยช่วยเหลือเราเดินทางออกไปศึกษาต่ออะไรเงี้ยก็ได้อยู่นะ ดาวราหูอยู่ในเรือนของอะไรครับพันธุการเปลี่ยนแปลงถามว่าดาวอาทิตย์ที่ย้ายเข้ามาแล้วสิบสี่มีนาจนถึงประมาณสิบสามเมษาอยู่หนึ่งเดือนเข้าเรือนพันธุเนี่ยมันแปลว่าอะไรแปลว่าเราเองเป็นช้างเท้าหน้าเราเองต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องบ้านสิ่งต่างๆในบ้านของเราเพราะว่าอาทิตย์มาเป็นพันธุอุจจาวิราชเราเองอยากจะขวนขวายหางานหาความเจริญให้เราได้ไหมได้เพราะว่าอาทิตย์พันธุคือการขวนขวายขวนขวายหาหน้าที่ตำแหน่งการงานการเปลี่ยนแปลงงานได้ไหมได้หนึ่ง แปดการเปลี่ยนแปลงงานหนึ่ง สี่การทำสัญญาข้อตกลงแล้วมีหกย้ายเข้ามาด้วยในช่วงหลังคือหนึ่ง แปด สี่ หกเปลี่ยนแปลงงานยังไงก็ได้ให้มันได้เงินได้งานมากขึ้นกว่าเดิมแล้วมีเกณฑ์คอยช่วยเหลือเป็นกัลยาณมิตรเพราะฉะนั้นถือว่าคนลัคนาธนูจะเปลี่ยนแปลงงานช่วงนี้ดีไหม ดี ได้ และ ควรทำ ควรจะขยันควรจะพันธุคือการขวนขวายมันจะต่างจากเมื่อกี้นี้ลัคนาเลยเอ่ยเมื่อกี้ลัคนาเมถุนใช่ปะ ลัคนาเมถุนเมื่อกี้ถ้าเอาเมถุนวางไว้ตรงนี้ คุณจะเห็นว่า เมถุนเนี่ยมันเข้ากรรมะเขาต้องกระทำ เขาต้องกระทำเขาทำตามหน้าที่ของเขาแล้วย้ายเขาไปลาภะถูกไหมแต่คนลัคนาธนูคุณเป็นพันธุคุณต้องขวนขวายมากขึ้นกว่ากัมมะ เข้าใจความหมายนี้ไหม พันธุแปลว่าบ้านเอาตัดออกพูดยังไงคุณก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องบ้านมีเรื่องของการไม่อยู่บ้านอยู่ไม่ติดบ้านมีเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงเกี่ยวกับบ้านไหมได้หนึ่งแปดคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหนึ่งสี่คือการทำสัญญาข้อตกลงหนึ่งเก้าปุ๊บปั๊บทันทีทันใดหนึ่งหกสี่คือการทำสัญญาข้อตกลงแล้วได้เงินเพราะนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านขายที่ดินได้ใช่ไหมใช่มีโอกาสอันนี้คืออันที่หนึ่งเสร็จแล้วพอไปดูเรื่องของขวนขวายแปลว่าคุณขวนขวายหางาน คุณขวนขวายหาการทำสัญญาข้อตกลงเกี่ยวกับบ้านการขายบ้านคุณขวนขวายในช่วงนี้แล้วต่อจากนี้ล่ะ ต่อจากนี้คืออะไร คุณต้องขวนขวายคุณต้องทำเพราะว่าต่อจากนี้อย่างที่เมื่อกี้เราดูในคนลัคนาเมถุนเช่นเดียวกัน ผมก็คุยไปแล้วเนาะเมื่อคลิปที่แล้ว เมื่อ อี พี สองดาวอาทิตย์ย้ายเข้าเป็นมหาอุดเพราะนั้นเขาจะย้ายเข้ามาเป็นมหาอุดอยู่ตรงนี้นะครับในวันที่เท่าไหร่ครับวันที่สิบสามเดือนสี่จนถึงประมาณสิบสี่เดือนห้า นะครับเพราะนั้นเขาย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารเป็นหนึ่งห้าโยกเข้าหาเจ็ดเหมือนกันเพราะนั้น ถ้าคุณขวนขวายหาตำแหน่งงานหาการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้วันที่สิบสามอาจจะมีข่าวดี เออ สิบสาม มีนาสิบสามเมษา จนถึงสิบห้าพฤษภาอาจจะมี ข่าวดี ในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานเพราะว่ามันเป็นหนึ่งห้าเจ็ดแต่ทีนี้มันไม่ได้ยาวขนาดนี้เพราะว่าดาวพฤหัสย้ายวันที่สามสิบ เมษาเพราะนั้นแกปจะไม่ยาวถึงสิบสี่เดือนห้าเพราะพฤหัสหนีออกไปก่อนแล้ว มันเหลือแค่หนึ่งห้าเจ็ดแค่ช่วงสิบสามมีเมษาจนถึงแค่สามสิบเมษาเท่านั้น นั่นคือคุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะหลังจากนั้นไปอาทิตย์ย้ายไปพฤหัสย้ายไปตกอริแล้ว เนาะยากขึ้นแล้วเกมจะยากขึ้นนะครับเหมือนเมถุนไปกี้เป๊ะเลยแต่ มันต้องทำงานมากกว่าเมถุนเพราะเมถุนเขาเป็นกัมมะแต่คุณเป็นพันธุ การขวนขวายเนาะเข้าใจใช่ไหมครับการแปลอย่างนี้นะเพราะนั้นเวลาของคุณอยู่แค่นี้เท่านั้น ช่วงนี้เรามีพันธุเยอะเพราะนั้นเราก็ negative นิดนึง negative นิดนึงอ่าไม่ใช่ negative positive สิเนาะ active จะพูดคำว่า active เออ active มากๆหน่อยนะครับแต่อย่าไปทะเลาะกับคนรอบข้างสหชะนี่ก็แล้วกันเพราะว่าหกเจ็ดก็อยู่หกเจ็ดสามก็ก๊กโจรเจ็ดสามก็คู่ศัตรูอยู่สหชะคนรอบข้างหมดเลยอยู่กับพี่น้องหมดเลย พี่น้องคนรอบข้างนะครับคุณอาจจะอย่างพันธุขวนขวายหางานขวนขวายหาการซื้อขายบ้านขายที่ดินแต่ในเวลาเดียวกัน แม่งต้องแบ่งให้กับ ไอ้สหัชชะนี่ไง ประมาณว่าโฉนดบ้านสมมติโฉนดบ้านไม่ใช่ฉันคนเดียวที่จะเป็นผู้ ฉันดันมีพี่น้อง อ่าพอขายบ้านมาได้แล้วพี่น้อง เอาด้วยอ่าเกิดการทะเลาะกันขึ้นเพราะฉะนั้นจัดสรรปันส่วนให้ดี งานได้เข้ามาแล้วอาจจะมีปัญหาต่อสหัชชะคนรอบข้างของเรา อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นตัวแปรสำคัญเนาะในการที่จะทำนู่นทำนี่และอย่างที่บอกเนาะเหมือนกันลัคนาเมถุนเมื่อกี้เนี่ยว่า ทำไมดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาตรงนี้แล้วร้อนมาก <laughs> เพราะดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นมหาอุดในวันที่สิบสามใช่ป่ะแล้วทำไมถึงเป็นวันปีใหม่ของไทยนี่ไงเพราะมันย้ายตรงหัวลัคนาเมษมันก็เลยเป็นวันปีใหม่ของไทยสิบสามเมษายน นี่เก็บเล็กเก็บน้อยเนาะก็กลัวว่าจะไม่ได้ฟังเมถุนก็เลยเอามาเผื่อตรงนี้ละกันนะครับเพราะนั้น คนลัคนาเมถุนเนาะรีบทำรีบจัดการละกันเพื่อให้ดาวตกปุตตะอย่างทันท่วงทีสวัสดีครับ